สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ มีความเคลื่อนไหวจากกลุ่มเสื้อแดงที่น่าสนใจนะครับ ไทยโพสต์พาดหัวอย่างนี้ครับว่าแดงอีสานหึ่ม ต้องการมืออาชีพมาบริหารประเทศ ไม่ใช่ลองหัดขับแบบก้าวไปโกหกไป เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับที่ศูนย์ประสานงานเครือข่ายคนเสื้อแดงภาคอีสานริมบึงหนองโคตรตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ นางพรรณวดีตันติสิรินซึ่งเป็นที่ปรึกษาเครือข่ายคนเสื้อแดงภาคอีสาน พร้อมด้วยแกนนำคนเสื้อแดงในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงเนี่ยได้ร่วมกันแถลงถึงกรณีการจัดตั้งรัฐบาล8พรรคการเมืองซึ่งนำโดยพรรคก้าวไกลนะครับ พรรณวดีบอกว่าในการเลือกตั้ง ครั้งนี้เนี่ย คนเสื้อแดงได้แสดงออกชัดเจน ในการสนับสนุนพรรคที่ยึดมั่นอุดมการณ์ในระบอบประชาธิปไตยนะครับ ถึงแม้ว่าพรรคเพื่อไทยจะมีสัดส่วนของสสมาในลำดับที่2และไม่ได้แลนสไลด์ตามที่ประกาศเอาไว้ก็จริง แต่โดยส่วนตัวแล้วน้อมรับนะครับน้อมรับและก็ให้เกียรติพรรคอันดับหนึ่งในการจัดตั้งรัฐบาลก่อน อย่างไรก็ตามเนี่ยในระยะนี้ท่าทีต่างๆก็เริ่มมีความชัดเจนมากขึ้นนะครับ คนหนุ่มไฟแรงควรที่จะฟังเสียงสส และก็ฟังเสียงสวด้วยกัน ควรจะให้เกียรติซึ่งกันและกันเพราะว่าสสทุกคนมาจากการเลือกตั้งนะครับจะมี1เสียง2เสียงหรือว่า10เสียงก็แล้วแต่ล้วนแล้วแต่เป็นสสด้วยกันทุกคนเพราะว่าทุกคนเนี่ยต้องเข้าไปทำงานในสภาร่วมกันนะครับ นอกจากนี้ครับสสทุกท่านที่ชนะใจประชาชนมาทำหน้าที่ในการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยทุกคนล้วนแล้วแต่มีคุณภาพด้วยกันทั้งสิ้น ดังนั้นในการโหวตนายกรัฐมนตรีซึ่งจะมีขึ้นสสทุกคนมี1เสียงเท่ากัน แต่ว่าจะโหวตเลือกใครนั้นขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของแต่ละบุคคลและก็นโยบายของพรรคการเมืองทุกพรรคด้วยนะครับ นอกจากนี้ครับ อยากจะเรียกร้องขอให้ทุกฝ่ายเนี่ยถอยคนละก้าว วันนี้พรรคเพื่อไทยถอย1ก้าวมากพอแล้วนะครับเป้าหมายของเราคือแลนสไลด์แต่เมื่อมาเป็นอันดับ2ทุกคนก็สู้กันมาอย่างเหน็ดเหนื่อยและพรรคอันดับ1คือพรรคที่อยู่ฝั่งประชาธิปไตยขอให้จับมือร่วมกันทำงานแล้วก็จัดตั้งรัฐบาลให้ได้นะครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยล้วนแต่เป็นความหวังด้วยกันทั้งสิ้น จากการลงพื้นที่พูดคุยเนี่ยพบว่าคนในภาคอีสานส่วนใหญ่ต้องการมืออาชีพมาบริหารประเทศนะครับไม่ใช่ว่าให้ใครมาลองหัดขับเอาอย่ามาโฆษณาเกินจริงเลยครับขอให้เร่งสร้างศรัทธาก่อนจะมาประกาศแนวทางต่างๆแบบก้าวไปโกหกไปนะครับเพราะไม่ใช่เพื่อไทยแน่นอนที่จะทำแบบนั้น จะมาเร่งแก้มาตรา112แต่เพื่อไทยชัดเจนนะครับในการแก้ปัญหาปากท้องและความเดือดร้อนให้กับประชาชนก่อน ดังนั้นเนี่ยจึงเป็นการบ้านข้อใหญ่ที่การเลือกตั้งครั้งต่อไป เพื่อไทยต้องแลนสไลด์สถานเดียวเท่านั้นนะครับเพื่อให้มีเสียงข้างมากและจัดตั้งรัฐบาลได้อย่างเสร็จสรรพตามเจตนารมณ์และแนวนโยบายของพรรคที่ต้องการแก้ไขให้กับประชาชน